เรื่องนี้จะเป็น เรื่องผีจะเรียกว่าน่ารักก็ไม่เชิง แต่ว่าผมคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกเฮ้ยน่าสนใจว่ะนี่ผมเกริ่นมาอย่างนี้แล้วกันเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าวิญญาณซามูไรที่คว้านท้อง ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคือตัวผู้เล่าเขาได้ตัดสินใจไปเรียนต่อมหาลัยในเมืองกรุงหรือก็คือโตเกียวนั่นแหละและด้วยความที่เขาเป็นเด็กต่างจังหวัดย้ายเข้าโตเกียวเนาะเขาก็เลยใช้บริการของอพาร์ตเมนต์ของมหาลัยเป็นอพาร์ตเมนต์ที่แบบมหาลัยดูแลอะไรเงี้ยคือสัญญาก็จะง่ายๆเลยเรียนจบก็ต้องย้ายออกตัวเขาก็ทำการเรียนอยู่มหาลัยเนี่ยจนกระทั่งใกล้จบละพอเวลาใกล้จบเนี่ยกำหนดการจบการศึกษามันก็จะออกมาเนาะพอกำหนดการศึกษาออกมามันก็แปลว่าเขาต้องต้องย้ายหออะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าทำไมนะอยู่ดีๆพอแค่ว่ากำหนดการจบศึกษาออกมาเขาอยากย้ายออกจากหอมากเลยเว้ยแล้วเขาอยากไปดูวันนั้นแหละวันที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องย้ายออกแล้วว่ะเป็นวันที่แบบประกาศตารางการจบการศึกษาทั้งทั้งที่วันที่ฝนตกแต่เขาจะออกไปดูที่อยู่ใหม่ให้ได้เขาก็ตัดสินใจกางร่มไปหานายหน้าอสังหาริมทรัพย์ใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์เขาทันทีกับหอเขาอะเนาะพอไปถึงเขาก็ทำการขอดู list อสังหาที่นายหน้ามีนะก็เปิดไปเปิดเปิดเปิดดันไปเจออาคารหนึ่งที่ถูกใจมากซึ่งอาคารนั้นอะมันเป็นบ้านเดี่ยวที่ทำการซอยห้องอ่ะเป็นสี่ห้องก็คือแบ่งเช่าเป็นสี่ห้องอ่ะจากบ้านเดี่ยวหลังเดียวนะซึ่งตัวเขาเห็นว่าหุ้ยชอบชอบบ้านหลังนี้มากไม่รู้ทำไมชอบมากแล้วห้องที่เขาได้เป็นห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งเขาก็แบบเอาขอไปดูขอไปดูห้องนี้เลยเขาก็ทำการเดินทางไปกับนายหน้าไปที่อสังหาที่ว่านะคือบ้านหลังที่ว่าพอไปถึงก็เจอว่าอืมห้องสวยบ้านสวยถูกใจมากแต่ไม่รู้ทำไมห้องเนี้ยตั้งแต่เดินเข้ามารู้สึกเย็นมากเย็นจนเหมือนเวลาเราถุงเท้าเปียกแล้วเราเหยียบถุงเท้าที่มันเปียกแล้วมันจะเย็นๆที่เท้าอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะแบบอืมสงสัยเป็นด้วยดีไซน์ของบ้านมั้งทำให้มันบ้านมันเย็นอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่เขาเป็นคนชอบอาคารโบราณมากๆเว้ยไอ้ตึกบ้านหลังเนี้ยมันเลยถูกใจเขามากเพราะมันดูเก่ามากเขาเลยตัดสินใจตอบนายหน้าว่าเขาเช่าเขาจะเอาบ้านหลังนี้เขาตกลงเช่าวันนี้เลยกระบวนการการเช่าอสังหาของญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากดูสถานที่เสร็จอะไรเสร็จใช่ปะก็ต้องกลับไปที่ออฟฟิศนะเพื่อทำการสอบถามประวัติถามราคาทำการเซ็นสัญญาต่างๆถึงจะเช่าได้พวกเขาก็กลับไปที่สำนักงานของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ตัวของผู้เล่าอ่ะเขาก็คิดได้นะว่าเฮ้ยเขาต้องสอบถามนี่หว่าว่าอาคารเนี้ยเป็นอาคารมีประวัติไหมเคยมีใครตายหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าทางญี่ปุ่นมันขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์มากๆมันต้องแจ้งเนาะว่าตึกเนี้ยเคยมีคนตายนะครับห้องเนี้ยเคยมีคนตายนะครับอะไรเงี้ยพอตัวของผู้เล่าเขาลองเช็คดูเนาะว่าเออเคยมีคนตายไหมเคยเกิดเคสอะไรขึ้นไหมอะไรเงี้ยตัวนายหน้าก็เล่าว่าอ๋อห้องนั้นเหรอครับว่างว่างมาเป็นปีแล้วครับคือคนที่มาอยู่ห้องเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยเพื่อนผมเองเพื่อนผมเองคือสาเหตุที่เขาย้ายออกก็ไม่ใช่เลยเลยคือเขามีกำหนดการแต่งงานก็เลยต้องย้ายออกไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่าได้แหละว่าห้องมันเป็นยังไงแต่ว่าก็ไม่ควรเนาะมันเป็นข้อมูลของของลูกค้าเก่าอะไรเงี้ยคือผมไม่สามารถเอาข้อมูลของลูกค้ามาเล่าให้คุณลูกค้าฟังได้อะไรเงี้ยแต่ด้วยความมันเป็นเรื่องน่ายินดีอะไรเงี้ยผมก็พอจะจะเล่าได้นิดหน่อยแต่ว่าในด้านเชิงประวัติต่างๆไม่ไม่มีครับตึกนี้ไม่มีประวัติอะไรเลยซึ่งตัวผู้เล่าดีแบบนี้ก็อุ่นใจสบายใจแล้วว่าอ่าโอเค ดีไซน์ชอบห้องเย็นไม่มีประวัติด้วยเยี่ยมก็โอเคแล้ววันนั้นตัวของตัวผู้เล่าเขายังคงต้องทำงานพิเศษอยู่เนาะเขาก็ขอตัวหลังจากเซ็นสัญญาเสร็จอะไรเสร็จยังไม่ได้ย้ายเข้านะขอตัวไปทำงานพิเศษก่อนแล้ววันนั้นตัวเขาได้รับเวรเป็นแผนกต้อนรับลูกค้าก็ทำงานตามปกติจนกระทั่งจู่ๆมีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านแล้วก็มองหน้าตัวตัวผู้เล่าเว้ยแบบอืมเธอน่ะเธอแบบอืมจะว่าไงดีอะเธอแบบอืมอ่ะไปไปตามเจ้าของร้านไปหน่อยได้ไหมแบบไปไปรบกวนหน่อยไปตามเจ้าของร้านมาหน่อยตัวผู้เล่าก็งงเว้ยว่าอะไรวะเขาทำอะไรผิดวะยังไม่ทันได้ให้การบริการอะไรเลยแต่ก็ต้องไปลูกค้าขอก็ต้องไปใช่ปะก็ไปเรียกเจ้าของร้านมาเจ้าของร้านก็ทำการไปคุยกับไอ้ผู้ชายคนนั้นแหละที่เข้ามาในร้านแล้วคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้เดินมาหาตัวผู้เล่าว่าเอ่อโทษทีนะเดี๋ยวพอเสร็จงานพิเศษไปที่ร้านกาแฟตรงหัวมุมนั้นนะน่ะร้านนั้นนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกงานแล้วเจอกันที่นั่นเขาก็ทำงานต่อด้วยความแบบคาใจคาใจงงๆว่าอะไรวะกูไปทำอะไรให้ลูกค้าคนนี้ไม่พอใจปะวะถึงขั้นโดนเจ้านายเรียกไว้หลังหลังเลิกงานอ่ะต้องไปร้านกาแฟอ่ะไม่ด่าในร้านด้วยนะดูน่ากลัวดูแบบโหชิบหายแล้วแบบตัวไล่ออกแน่ๆแต่พอเลิกงานจริงๆไปถึงที่ร้านกาแฟที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งในร้านอ่ะมีลูกค้าคนนั้นนั่งอยู่ พร้อมกับเจ้านายหรือเจ้าของร้านพอเขาเดินเข้าไปก็แบบหงอยเลยหน้าหงอยเลยเห็นเจ้านายแล้วก็เดินหน้าหงอยเข้าไปตัวลูกค้าก็พูดว่าเออขอโทษทีนะที่ขอโทษที่เรียกมาแบบนี้คือตัวผมตัวผมที่เป็นลูกค้านะตัวผมเนี่ยเป็นผู้มีสัมผัสทางวิญญาณครับผมทำงานด้านนี้ทำงานด้านสัมผัสวิญญาณคือตอนที่ผมเดินเข้ามาในร้านแล้วผมเห็นคุณอ่ะผมเห็นแบบอะไรหลายๆหลายๆอย่างนะซึ่งไม่รู้ว่าจะปัดรังควานให้ดีไหมด้วยคือพูดออกมาเนี่ยก็ยังงงๆอยู่แต่ว่ามันสัมผัสได้อ่ะอืมเอาไงดีเอาว่าสรุปเลยกันที่อยู่ใหม่ที่คุณกำลังจะย้ายเข้าไปเนี่ยมันมีวิญญาณของสาวอายุสิบเจ็ดปีที่ป่วยตายในสภาพเปียกแฉะปอดบวมปอดชื้นหรืออะไรก็ตามแต่น้ำท่วมหรืออะไรไม่รู้แต่คือป่วยตายในสภาพเปียกแฉะกับวิญญาณซามูไรที่คว้านท้องซึ่งจริงๆเอมันก็ไม่ได้มีผลร้ายเลยนะแต่แต่ผมก็แค่เดาว่าคุณคงไม่ไม่อยากอยู่กับวิญญาณใช่ไหมล่ะไม่อยากอยู่ร่วมห้องกับผีอ่ะคือเขาก็ถามต่อว่าตอนไปดูห้องนั้นอะเย็นไหมรู้สึกหนาวเย็นบ้างไหมตัวตัวทาตัวของผู้เล่ายังไม่เห็นได้ตอบอะไรนะเขาก็พูดต่อเว้ยว่าอืมแต่เหมือนเหมือนจะอยู่กันมานานแล้วนะคือไม่รู้สิคือใครก็ตามแต่มาอยู่ห้องเนี้ยแป๊บเดียวก็ย้ายออกอะแล้วเหมือนวิญญาณก็เหมือนจะลงหลักปักฐานที่ห้องนั้นแล้วอะเอาไงดีอะคือจริงๆก็ปัดรังควานให้ได้นะแต่แต่ต่อให้ปัดรังควานไปอีกไม่นานอะตัวเธออะตัวผู้เล่าอะนะเขาบอกตัวผู้เล่าอะเดี๋ยวตัวผู้เล่าอะก็ต้องย้ายออกด้วยเหตุผลอื่นอยู่ดีคือยังไงก็อยู่ห้องนี้ได้ไม่นานหรอกตัวผู้เล่าเขาก็ยิ่งงงหนักเลยเว้ยว่าอะไรวะคือเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานกูต้องย้ายออกจากห้องนี้ก็เลยจะไม่ไล่ให้อะหรอแล้วเรียกมาทำไมวะแต่สุดท้ายตัวผู้เล่าเขาตัดสินใจว่าอ่ะไม่รู้ว่ายังไงเขาก็จะต้องย้ายอยู่ยังไงเขาจะย้ายเข้าไปก่อนใช่ไหมล่ะแต่ย้ายออกเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เขาต้องย้ายเข้าแน่ๆก็เลยขอให้มาทำการปัดรังควานให้หน่อยวันถัดมาก็คือเช้าวันต่อมาตัวของลูกค้าคนนั้นที่บอกว่ามียานวิเศษก็มาปัดรังควานให้จริงๆเว้ยมาทำการทำพิธีพิธีปัดรังควานให้เสร็จสับเลยจนกระทั่ง ถึงวันจบการศึกษาตัวเขาต้องย้ายออกจากหอในมหาลัยเนาะเขาก็เลยได้ขอรบกวนเพื่อนๆที่ให้มาช่วยย้ายของให้หน่อยก็คือเพื่อนที่ทำงานพิเศษด้วยกันนั่นแหละให้มาช่วยจากหอในมหาลัยอะไปสู่ห้องใหม่ที่เธอทำการเช่าหรือคือห้องที่ทำการปัดรังควานนั่นแหละเขาไม่ต้องการจะจ้างบริษัทย้ายบ้านเนาะเพราะว่ามันเปลืองตังค์ก็เลยได้ขอให้แฟนของเพื่อนสนิทเขาอะไปเช่ารถมาไปเช่ารถแบบว่ารถรถหกล้อของญี่ปุ่นเคยเห็นปะรถย้ายบ้านของญี่ปุ่นอะตามอนิเมะตามอะไรจะนึกออกรถคล้ายๆรถกระบะที่ตัวยาวๆท่าๆอะไรเงี้ยเออก็คือให้แฟนอะไปเช่ารถแฟนแฟนเพื่อนอะไปเช่ารถนั้นมาแล้วมาช่วยย้ายของหน่อยทั้งสามคนก็นัดกันที่จุดนัดพบแต่พอ ย้ายของออกจากหออะคือนึกภาพนะนัดกันไปที่หอเก่าก่อนหอที่อยู่ในมหาลัยนะทำการยกของจากหอในมหาลัยขึ้นรถเสร็จสับเรียบร้อยเลยพอจังหวะกำลังจะออกจากมหาลัยอะอยู่ดีรถก็เสียเว้ยแบบการจะเหยียบออกอะวุ้งการจะเหยียบคลัตช์ใครใส่เกียร์ออกปุ๊บดับแล้วตัวแฟนของเพื่อนสนิทเขาหันมามองหน้าว่าชิบหายละรถเสียว่ะคือมันเป็นแค่จังหวะเปลี่ยนเกียร์คือขับมาจากร้านเช่ามาถึงหอในมหาลัยได้ขนของขึ้นเสร็จแล้วแต่ไม่สามารถขับออกจากตรงนั้นได้เพราะรถเสียและด้วยความที่กลายเป็นรถเช่าอ่ะมันไม่ใช่รถเราอ่ะเสียปุ๊บก็ panic ดิโดนค่าป่งค่าปรับแน่นอนอ่ะก็เลยยังไม่โทรหาบริษัทเช่ารถทำการโทรหารุ่นพงรุ่นพี่ที่เป็นวิศวกรของบริษัทรถยนต์ก่อนแต่โทรขอคำแนะนำคนนั้นคนนี้คนนู้นสุดท้ายก็ซ่อมไม่ได้ก็ตัดสินใจเอาวะยอมรับความจริงโทรหาบริษัทเช่ารถพอบริษัทเช่ารถรับเรื่องทราบเรื่องก็อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวผมเอารถคันที่สองมาให้แทนโอเคไหมเดี๋ยวคันนี้ผมจัดการเองแต่เอาคันคันใหม่มาให้เลยพอมาถึงปุ๊บตัวเหมือนคนที่เอารถมาให้อ่ะมันก็ไม่ใช่คนที่รับเรื่องเนาะเป็นอีกแผนกหนึ่งอะไรเงี้ยไอคนนั้นก็ขับรถคันที่สองมาจอดข้างๆแล้วก็แบบเอ๊ะคันนี้หรอเป็นคันนี้ที่เสียเหรอเฮ้ยคือคันนี้เพิ่งตรวจสอบเองนะยังไม่เคยให้ใครเช่าเลยนะเนี่ยตั้งแต่ซ่อมบำรุงเสร็จทั้งคันน่ะก็ก็เนี่ยลูกค้าเจ้าแรกก็ทำไมเสียเหมือนแบบบ่นกับตัวเองว่าแบบงึมงำงึมงำแบบเพิ่งซ่อมไปอ่ะเพิ่งบำรุงจนเสร็จเนี่ยลูกค้าเจ้าแรกที่เช่าด้วยซ้ำอ่ะไม่น่าจะเสียดิทีเนี้ยมันก็เลยเป็นการต้องต้องให้ตัวของคนที่เอารถมาเปลี่ยนซ่อมรถคันเก่าเพื่อจะเอาคันเก่ากลับไปคืนร้านเช่าใช่ไหมส่วนตัวคันใหม่ก็ให้เอาไปย้ายของก่อนตัวของผู้เล่าก็เลยบอกว่าเอองั้นแฟนเพื่อนแฟนเพื่อนสนิทอยู่กับช่างได้ไหมแล้วก็เอารถทำเรื่องเอารถไปคืนให้หน่อยเดี๋ยวตัวเขาตัวผู้เล่ากับตัวตัวเพื่อนสนิทอ่ะเออจะไปกันแค่สองคนมันของมันไม่ได้เยอะมันไม่ได้มีตู้เสื้อผ้าไม่ได้มีของหนักอะไรเดี๋ยวไปกันสองคนก็ได้ก็กลายเป็นว่าผู้หญิงสองคนก็ทำการขับรถไปที่หอใหม่กันพอมาถึงก็ทำการย้ายของฟึบฟับฟึบฟับเข้าหอจนเสร็จสับตัวผู้ชายก็ไปทำเรื่องรถเช่าคันเก่าจนเสร็จสับเหมือนกันทั้งสามคนก็โอเคแยกย้ายกันกลับบ้านนอนจนกระทั่งวันต่อๆมามันเป็นวันที่ตัวเขาอะต้องทำงานพิเศษเหมือนเดิมแล้วก็กลายเป็นว่าวันเนี้ยดันเข้าเวรกับเพื่อนสนิทคนที่มาช่วยย้ายของระหว่างที่กำลังทำงานทำอะไรอยู่ดีๆอ่ะไอ้ลูกค้าคนที่สัมผัสวิญญาณก็โผล่มาในร้านเว้ยแล้วพอเห็นหน้าของตัวผู้เล่าก็ทำหน้าเลิกลักแบบเอ้ยไม่ได้ผลว่ะไม่ได้ผลแฮะเหมือนจะยังมีวิญญาณซามูไรอยู่คือยังไม่ทันเข้าร้านเลยนะยืนอยู่หน้าประตูร้านอะแล้วก็แบบเลิกลักเลิกลักอะตัวผู้เล่าเขาก็รีบเดินเข้าไปหาเนาะแล้วก็ถามว่าอะไรคะอะไรคือวิญญาณซามูไรยังอยู่คะอะไรเงี้ยเล่ารายละเอียดฉันฟังได้ไหม คือตัวผู้เล่าเขาเล่าให้ฟังว่ามันยังอยู่อ่ะแต่มันไม่ได้อยู่ในบ้านนะมันอยู่เหมือนหน้าประตูบ้านอ่ะแล้วก็ทำท่าเหมือนจะเดินเข้าบ้านอยู่แต่ว่ายังไม่อยู่ในบ้านนะเออจะได้สบายใจอะไรเงี้ยตัวผู้เล่าเลยบอกว่าอืมถ้าถ้าแค่อยู่ข้างนอกก็ก็โอเคโอเคอยู่ค่ะพออยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยตัวของคนที่มีลูกค้าที่มียานก็แบบอืมลิดเยอะลิดเยอะลิดเยอะเขาทำอะไรไม่ได้หรอกเขาเขาปัดปัดรังควานไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่วันต่อต่อมาวันต่อต่อมาก็วนกลับมาอีกเป็นวันที่ตัวเขากับตัวเพื่อนสนิทคนนั้นอะได้เข้าเวรด้วยกันอีกไอ้เพื่อนคนที่มาช่วยย้ายของย้ายบ้านอะนะตัวผู้เล่าอะนะที่เงินเดือนออกเนาะก็อยากจะให้สินน้ำใจตอบแทนเพื่อนกับแฟนเพื่อนที่มาช่วยย้ายของก็เลยได้ทำการหยิบตังค์ให้ให้เพื่อนไปคนละนิดคนละหน่อยพอไปสินน้ำใจมาช่วยย้ายของใช่ปะตัวเพื่อนเขาก็เลยถามแบบพอเหมือนได้ได้ว่างคุยกันอะตัวเพื่อนคนที่มาช่วยย้ายของก็เลยถามว่าแกไอ้ลูกค้าคนที่บอกว่ามีสัมผัสได้วิญญาณอะเขาบอกว่ามีซามูไรวิญญาณซามูไรอยู่ในห้องใช่ปะเห็นบอกเป็นวิญญาณซามูไรที่คว้านท้องด้วยเหรอตัวตัวผู้เล่าว่าอืมใช่ใช่ใช่ทำไมอะทำไมอะตัวเพื่อนเขาก็แบบขนลุกเว้ยบอกแกแกรู้นามสกุลแฟนฉันเปล่าตัวผู้เล่าก็แบบไม่นะคือฉันน่าสนิทกับแกแต่ฉันไม่สนิทกับแฟนแกเท่าไหร่อ่ะก็คือมีเจอบ้างครั้งคราวอะไรเงี้ยตัวเพื่อนของผู้เล่าก็เลยเล่าให้ฟังไว้ว่าตัวนามสกุลของแฟนเขาอ่ะก็คือนามสกุลซูโดซึ่งมันประกอบด้วยตัวคุบิกับตัวฟูจิคืออย่างนี้นามสกุลซูโดเนี่ยบรรพบุรุษของนามสกุลเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคนคว้านท้องอ่ะคือนึกภาพการคว้านท้องออกใช่ปะเอามีดสั้นอ่ะแทงท้องตัวเองใช่ปะแล้วให้คนอ่ะตัดคอให้ ซึ่งไอตระกูลซูโดเนี่ยมันดันเป็นตระกูลของคนที่ตัดคอให้ซามูไรเว้ยตัวอักษรคุบิจากคำว่าซูโดอ่ะมันแปลว่าคอมันจะมอบหมายให้แก่ตระกูลที่ทำการช่วยตัดคอให้คนคว้านท้องเท่านั้นซึ่งมันเลยกลายเป็นว่าต้นตระกูลของแฟนเพื่อนเขาอะดันมีความเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับไอ้ซามูไรในห้องนั้นอะเออตัวผู้เล่าก็เลยงงว่าอ่ะแล้วแล้วแล้วแกมาเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังทำไมแบบมีอะไรหรือเปล่านอกนอกจากชื่อแฟนมึงอะไรอย่างเงี้ยตัวเพื่อนของผู้เล่าเขาเล่าต่อว่าคือหลังจากที่เราแยกย้ายกันอะฉันก็ไปหาแฟนฉันที่ร้านเช่าเช่ารถใช่ไหมเชื่อไหมช่าง สามสี่ คนมายืนมุงรถเว้ยที่เราเช่ามาคันแรกที่บอกว่าเสียช่างทุกคนพยายามแกะพยายามรื้อพยายามทำทุกอย่างแล้วอะเพื่อหาว่ามันเสียตรงไหนวะทำไมตอนนั้นถึงขับไปไม่ได้สตาร์ทไม่ติดหรืออะไรก็ตามแต่คืองงมากกลายเป็นว่าทุกคนอะไม่รู้ว่าจะเอาหาคำตอบไหนว่ามันเสียด้วยเพราะอะไรจนสุดท้ายทางร้านเช่าอะก็เลยส่งเคลมศูนย์เว้ยให้ศูนย์เอาไปจัดการแล้วศูนย์ก็ส่งกลับมาเว้ยว่ารถไม่มีปัญหาอะไรเลยมันเลยกลายว่าตัวเพื่อนผู้เล่าก็งงเลยเว้ยว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงไม่สามารถเอารถเช่าคันแรกไปที่บ้านของตัวผู้เล่าเช่าใหม่ได้เขาก็เลยสันนิษฐานกันว่าหรือวิญญาณซามูไรในห้องนั้นนะไม่ต้องการให้ตระกูลที่ตัดคอเขาอะเออมาแบบมาเหยียบห้องของตัวผู้เล่าเพราะว่าตอนแรกอะคนขับรถคันแรกที่เสียคือแฟนของ เพื่อนผู้เล่าใช่ไหมซึ่งเป็นตระกูลตัดคออย่างที่บอกเออพอตัวผู้เล่าได้ยินก็แบบขนลุกเลยเว้ยก็แบบเชียร์แล้วมาเล่าให้ฟังทำไมอ่ะคือมันแปลว่าไอ้ซามูไรในห้องมันแบบอิทธิฤทธิ์มันเยอะมากอ่ะคือมันสามารถทำให้รถดับได้ขนาดอยู่ระยะไกลอ่ะแล้วไอ้ลูกค้าคนนั้นที่บอกไปสัมผัสวิญญาณอ่ะก็ไม่สามารถขับไล่ไปได้อีกเว้ยก็ยิ่งกลัวยิ่งหลอนเลยมันเลยกลายเป็นว่าตัวเธอตัวผู้เล่าอ่ะนะพอเวลากลับห้องอ่ะก็จะพยายามแบบเหมือนยกมือพนมมือแบบพนมมือเงี้ยแล้วก็แบบคือก็ไม่ไม่ได้ขอให้มาดีกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่มีที่ไปจริงๆก็ก็อยู่ที่นี่ด้วยกันก็ได้แต่แบบอย่าทำอะไรนะอย่าอย่าทำอะไรไม่ดีใส่กันแล้วกันจะพูดกันทุกครั้งที่เข้าห้องเว้ยจนกระทั่งผ่านไปได้นิดๆหน่อยๆเวลาไม่นานเขาก็มานั่งนึกถึงคำพูดของลูกค้าที่มีสัมผัสได้วิญญาณนะว่าเดี๋ยวตัวเธอก็จะต้องออกจากบ้านหลังเนี้ยด้วยเหตุผลอื่นตัวเขาก็เลยแบบอืมจะด้วยเหตุผลอะไรว่าแต่สุดท้ายแล้วไปมาตัวผู้เล่าอะนะอยู่ห้องเนี้ยได้แค่สี่เดือนเว้ยกลายเป็นว่าไอ้สี่เดือนที่เขาอยู่ห้องเนี้ยเขาได้มีแฟนและแฟนเขาอะก็ต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดเลยกลายเป็นว่าจะย้ายไปอยู่ด้วยกันทางบ้านก็เลยให้มั่นกันสุดท้ายพอมั่นกันแล้วก็แต่งงานกันกลายเป็นว่าแฟนคนเนี้ยปัจจุบันคือสามีของตัวผู้เล่าเขาก็เลยน่าคิดว่าเหตุผลอื่นที่ตัวลูกค้าคนนั้นที่มีสัมผัสวิญญาณบอกก็คือได้แต่งงานนี่เองเออเขาก็เลยคิดว่าหรือจริงๆแล้วซามูไรเป็นคนดลบันดาลให้เขาเจอแฟนแล้วได้แต่งงานวะเพราะจำได้ปะที่นายหน้าบอกว่าเพื่อนคนก่อนที่อยู่ห้องเนี้ยก็ย้ายออกจากห้องเพราะว่าสาเหตุการแต่งงานเหมือนกันหลังจากที่ตัวผู้เล่าโพสต์เรื่องเนี้ยลงเหมือนในกระทู้ในเรื่องพวกแบบแบบพันทิปของญี่ปุ่นในอะไรเงี้ยกลายเป็นไวรัลเว้ยแทนที่คนจะกลัววิญญาณซามูไรนะทุกคนต่างขอ location ของห้องเช่านี้เว้ยเพื่อที่จะไปเช่าเพื่อตัวเองจะได้มีสามีบ้างอะไรเงี้ยเออเป็นเรื่องสนุกสนุกน่ารักน่ารักของประเทศญี่ปุ่นไปเลยว่าห้องอยู่ไหนห้องอยู่ไหนว่างไหมฉันจะไปเช่าฉันอยากมีสามีบ้างอะไรเงี้ย จบ เออแล้วก็มีคนญี่ปุ่นเขาวิเคราะห์กันว่าหรือจริงๆนี่คือ win-win situation วะคือซามูไรอยากอยู่ห้องนี้คนเดียวก็เลยให้ผู้หญิงอ่ะได้ไปมีสามีจะได้ย้ายออกไปซะตัวเขาจะได้กลับมาอยู่คนเดียวในห้องเหมือนเดิมอะไรเงี้ย